โอ้โห มาแล้วครับทุกคน มวลชนฝั่งไทย ไปพื้นที่เลยครับตอนเนี้ย ทำให้มวลชนของเขมรนี่หงอยแดกไปเลยครับ จ๋อยไปเลยครับ เจอของจริงนะครับ โอ้ นี่สิครับของแท้ โอ้โห วันนี้มวลชนฝั่งไทยพากันไปนะครับ ลงในพื้นที่ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เราจะเห็นธงชาติไทยปลิวสะบัดไสวสวยงามอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนมวลชนเขมรนี่จ๋อยนะฮะ หงอยแดก เพราะเจอของจริงของแท้ เพราะว่า ณ ตอนนี้ประชาชนด้วยกัน ลองดูสินะครับ ลองดูสิ แล้วมันจะเอาอะไรไปอ้าง เมื่อวานบ่าวแจ๊บก็สังเกตอยู่ ว่าทำไมมันกากัน มันกล้ากับทหารไทยขนาดนั้นเนาะ มีทั้งไอ้ก้อนดิน ไม้เนาะ มันเหมือนอาวุธประจำกายของพวกเขาเลย เดินใส่เจ้าหน้าที่ไทยเลยเนาะ ทั้งตะโกนด่า ทั้งโวยวาย เต็มไปหมดเลย แต่มาวันเนี้ยมันไม่เป็นแบบนั้น มันเปลี่ยนไป พอเจอประชาชนด้วยกัน กลัวหัวหดเหมือนกันนะ กลัว เพราะอะไร ถ้าจะสู้กันมือด้วยมือ เอาสิ คนไทยเขาก็ไม่ผิดเหมือนกัน เพราะคุณมาเริ่มก่อน พอเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย พอจะเข้าใจ โอ้ พอเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนี่ มันคงวางแผนไว้แล้วว่า ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนี่ยั่วยุให้เต็มที่ ให้เจ้าหน้าที่ทหารเก็บอารมณ์ไม่ไหวเนาะ คือยั่วยุนั่นแหละ อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหมดความอดทน แล้วใช้กำลังผลักหรือว่าทุบตีอะไรก็แล้วแต่ เขาคิดไว้อย่างนั้นนะ มันจะได้เอาภาพเอาวิดีโอนั้นไปฟ้องชาวโลกว่าไทยรังแกอีกแล้ว เจ้าหน้าที่รังแกอีกแล้ว มันจะเอาแบบนี้เนาะ ตอนแรกบ่าวแจ๊บก็ไม่นึกนะ เห็นเมื่อวานก็ไม่นึกนะ คิดแต่ว่า โอ้ ทำไมมันกล้าขนาดนี้ ที่แท้พอวันนี้เจอประชาชนด้วยกันเนี่ย พอมันทำอะไรไม่ได้ มันรู้ว่ามันทำอะไรมันสู้ไม่ได้หรอก ถ้าทำแล้ว มันไม่ทำ โอ้ เข้าใจเลยแหละว่าเมื่อวานมันต้องการให้เกิดความรุนแรง โดยเจ้าหน้าที่ทหารเป็นคนทำเนาะ มันจะยั่วยุเต็มที่เลย ทำให้เต็มที่เลย โอ้โห ทั้งขับไล่ ทั้งด่าทอ โอ้โห เยอะแยะ ทั้งเขวี้ยงดินใส่เนาะ ทั้งเอาไม้ ทุกอย่างเลย มันทำเมื่อวาน แต่พอเจอของจริงวันนี้ ประชาชนด้วยกัน ลองทำสิ คุณทำเขา เขาทำกลับแน่ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมือเปล่าอะ คุณมีไม้ เขามีมือเปล่า แต่ว่าคนไทยเขาจะไม่ไปโวยวาย ไปตะโกน ไปอะไรนะ ให้แบบว่าใส่คนกัมพูชาเข้าไปแบบจะทุบจะตี ไม่ใช่นะ เขาไปยืนยันนะครับ ด้วยความสันติเนาะ ไปยืนยันหลักการในพื้นที่ของพวกเขานะครับ นี่คือคนไทย แต่ถ้าเกิดคุณรุกเข้ามานั่นน่ะ คนไทยก็มีสิทธิ์ขับไล่ มีสิทธิ์ขับไล่ ผลักดันออกไปนะครับ จะต้องวัดด้วย กำลังของมวลชนก็วัดนะ คนไทยก็ไม่น่าจะกลัวนะ และก็ไม่น่าจะผิดอะไร เพราะว่าคนไทย ประชาชนคนไทย พลเรือนไทย เขาก็มีสิทธิ์ มี อำนาจในการปกป้องอธิปไตยของเขาเหมือนกันเนาะ คุณมาผลักดันทหารเขา เนาะ ทหารซึ่งทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากการไปต้านไว้เฉยๆ เนาะ ใช้อะไรก็จะกลายเป็นผิด ก็เลย เป็นเหตุให้พวกกัมพูชาได้ใจ แล้วก็ทำแบบโวยวายทุกอย่างนะ คือความได้ใจของเขา คือคุกคามเลยแหละ พูดถึงเนาะ เจ้าหน้าที่เองต้องตั้งรับอย่างเดียวอะ ตั้งรับอย่างเดียว ทำอะไรก็ไม่ได้ แบบ คนดูยอมรับโมโหมาก ดูนี่ <laughs> แบบ สวนสักทีไหมอะไรเงี้ย เนาะ แต่ว่าด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่ไทย ก็อย่างที่บอกอะ เป็นเจ้าหน้าที่ ก็ยึดหลักสากลเนาะ หลักมนุษยธรรม ไม่ทำร้าย ประชาชนพลเรือน แต่นั่นน่ะไม่รู้ว่าพลเรือนจริงหรือเปล่า ทหารถอดเครื่องแบบมาหรือเปล่า มีทั้งทหาร มีทั้งอะไร บางคนเข้าไปดูใน ช่องแอปดำพวกเขาอะ ที่เอาไปลงอะ ตอนไปเย้ยวๆ นี่ชุดประชาชนนะ แต่ไปดูในเห็นมีใส่เครื่องมงเครื่องแบบ อันนี้จริงๆ ทุกคนไปตามดูเลย หลายคนที่เอามาลงเนี่ย มาโพสต์เนี่ย ใส่เครื่องแบบนะ ทหารนะ ไม่ได้เหมือนคนไทยนะ เอาแบบว่าประชาชนพลเรือนกันไปจริงๆ ไม่ใช่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ทหารเลย เนาะ และก็จะได้ยินเสียงที่บอกว่าเราเป็นคนไทยที่มีการศึกษา เราไม่ทำเหมือนพวกเขา เนาะ เราไปยืนยัน ในเขตแดนของตัวเองเท่านั้น เฮ้ย มันต่างกันมาก เนาะ ต่างกันมากในเรื่องของสำนึก ในเรื่องของวุฒิภาวะการศึกษา โอ้ นี่เลยเขาเรียกการศึกษาสำคัญที่สุด มันนี่จริงๆ นะ อันนี้จริงๆ เลยเนาะ แล้ววันเนี้ย คนไทยเอง ยังไม่มีใครคนใดเลย ที่ ใส่อารมณ์ฟึดฟัด จน วิ่งฉกวิ่งใส่ผมไม่มีฮะ ไม่เหมือนคนเขมร โอ้โห พุ่งใส่ทหาร พุ่งใส่เจ้าหน้าที่ ถือไม้ โอ้โห เขามาขู่ เนี่ยพฤติกรรมที่มันแตกต่างกันมาก ที่มันสะท้อนถึงแสดงให้เห็นนะครับ เรื่องของ มารยาทเรื่องการศึกษานะครับ ระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชามัน อย่าว่าแต่เทียบเลย ทิ้งกันไม่เห็นฝุ่น เขาบอกว่า ทิ้งกันไม่เห็นฝุ่นจริงๆ นะครับ แต่ที่คนไทยไปก็แน่นอนก็ต้องยืนยันอะ เนาะ ด้วย ผืนดินไทย อธิปไตยของไทย ก็ไปยืนยันในจุดที่พวกเขามีสิทธิ์นะครับ ไม่ให้คนเขมรต้องรุกล้ำเข้ามาเนาะ ถ้าเกิดใช้กองกำลังก็เดี๋ยวหาว่ารังแกอย่างนู้นอย่างนี้อีก เอาประชาชนด้วยกันนี่แหละนะ ถ้ากล้าเข้ามานะ เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยก็ไม่น่าจะถอย ไม่น่าจะกลัวนะ ถ้าเกิดเอาจริงๆ ถ้าเกิดเขาไปจริงๆ นะ เดินเหยียบเอาก็ยังได้นะเนาะ ด้วยความเป็นคนไทยเนี่ย ที่ว่าจำนวนที่เยอะด้วยเนาะ แล้วแต่ละคนก็หัวใจนักสู้กันทั้งนั้น จะบอกให้ ถ้าเกิดจะเอาสู้นะ คนไทยก็ไม่กลัวหรอก ไม่ต้องไปโวยวายแล้วเอาไปฟ้อง วิ่งแจ้นไปฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้ เพื่อจะดึงคนอื่นมาในจุดตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกกับปาก สันติภาพ สันติภาพ อยากได้สันติภาพ แต่การกระทำนี่ไม่มีเลยตรงนั้นเนาะ มันย้อนแย้งกันมาก ไม่เคยมีการกระทำที่มันตรงกันกับคำว่าสันติภาพ มีแต่ตรงข้ามนะครับ นี่คือสิ่งที่คนเขมรทำนะ และเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อยั่วยุ เพื่อจะได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปให้ร้ายประเทศไทย ให้ทหารไทย ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไทยนี่ก็ทำตัวลำบากเหมือนกันครับเนาะ ได้แต่อย่างเมื่อวานได้แต่ยันไว้อย่างเดียว ยันไว้อย่างเดียว คือเขาเฟี้ยงปาก้อนดินมาเนาะ ถือไม้กระแทกนั้นมาก็ได้แต่ค้ำยันไว้อย่างเดียว คือทำทุกอย่างด้วยหลักเกณฑ์หลักการของสากลน่ะ มันก็เป็นอะไรที่ยากลำบากนะ อีกคนนึงนี่ โอ้ เอาความถ่อยมาใช้เนาะ ทำแบบไม่ได้สนใจอะไรเลย ทำทุกอย่างให้คุณโมโหอะ แต่คุณจะเจ็บตัวจะอะไรก็แล้วแต่ เขาทำหมดเลยนะ นี่คือสิ่งที่คนเขมรทำนะ ทำกับคนไทย ไม่ว่าจะสัญญงสัญญาอะไรก็แล้วแต่เนาะ จะไปหยุดยงหยุดยิง ไอ้ทหารก็ถอดชุดเครื่องแบบออกมาก็มาทำแบบนี้ คือเขาตุกติกได้ทุกด้านอะ เขาสามารถทำทุกอย่าง โดยไม่ได้คำนึงถึงหลักมนุษยธรรมและก็ความเป็นสากลเลยเนาะ เขาเอาแต่คำว่าประเทศเล็กของพวกเขาเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง แต่ว่าการกระทำต่างๆ การยุยงต่างๆ เนี่ย พวกเขาทำได้หมดนะ ไม่ได้สนอะไรเลย เพื่อให้เกิดความขัดแย้ง เพื่อให้เกิดการปะทะ จริงๆ พวกเขาต้องการให้เกิดการปะทะ เพียงแต่คนไทยต้องอดทนอดกลั้นที่สุดนะครับ อดทนอดกลั้นที่สุด วันนี้พอประชาชนมาปุ๊บ พวกมันหายหัวไปนะ ไม่อยู่ตรงนั้น ไม่อยู่ในพื้นที่ ก็คงจะรู้แล้วว่า ถ้าทำกับประชาชนด้วยกันนี่ คนไทยคงไม่ยอมเนาะ เฟี้ยงมาก็ต้องเฟี้ยงกลับ ชกมาก็ต้องต่อยกลับนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างใช้มือเปล่า เอา ต่างคนก็เป็นประชาชนด้วยกันเนาะ ทุกคนก็มีสิทธิ์ในพื้นแผ่นดินของใครของมันนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม